ต่อนะฮะข้อสอบมหิดลเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ในซีรีส์ของทำข้อสอบจริงนะฮะมาดูรูปข้อสอบจริงแล้วคุณจะเห็น pattern นะรูปแบบแล้วเราก็ใช้ความรู้เข้าไปแก้ จากรูปนะสี่เหลี่ยม ABC เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูโอ้พลิกชินคางหมู ถ้าสะท้อนจุด AB ตรงเส้น CD นะฮะเนี่ย CD อยู่นี่นะฮะเราสะท้อน AB นะฮะมันก็สะท้อนแล้วมันพลิกลงมานะครับ จะได้ที่จุด EF นะฮะจะเกิดเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับแสดงว่าก้อนนี้นะครับสะท้อนนะฮะมันก็คือหน้าตาเหมือนกันหมดนะ ตึบตึบหน้าตาเหมือนกันเลยผมอาจจะว่าไม่เท่านะแต่ตรงเนี้ยก็คือ34นะฮะตรงนี้จุดคล้ายๆจุด A นะแต่เขาบอกว่าสะท้อนเป็นจุด E และตรงนี้เป็นจุด F โอเคไหม อันนี้ก็8อันนี้ก็15โจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ A B C D E F นะอะไรเนี่ยก็คือหาพื้นที่ทั้งหมดนี้แหละ A B C A B C F E D โอ้ใช่ถามทั้งหมดนี้นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยเรามีสูตรคางหมูใช่ไหมเราก็เอาสูตรคางหมูนะแล้วก็คูณ2โอเคป่ะ อ่ะสูตรพื้นที่คางหมูว่าไงครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับโอเคไหมสูตรคือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานใช่ไหม โอเคนะฮะคู่ขนาน นะฮะแล้วก็คูณสูง นะจ๊ะ ด้านคู่ขนานเนี่ยรู้อยู่แล้วนะไอ้34กับเนี่ยก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคูณด้วย34บวกด้วย51นะครับ และคูณสูงตรงนี้ไม่รู้ครับให้เป็น h โอเคไหมจบหน้าที่คุณคือหาสูงครับ ถ้าหาสูงได้ก็เอามาทิ้งไว้ โอเคไหม จบ ซึ่งเรื่องนี้มันจะหาใช้ ปีทาโกรัสก็ได้เพราะเนี่ยเห็นมันเขียนมุมฉากไว้ให้เป๊ะๆเนี่ยฉาก โอเคป่ะ หรือคุณจะใช้ทฤษฎีอะไรนะ สี่เหลี่ยมด้านขนานก็ได้แล้วแต่คุณนะทำแบบนี้แต่ขอใช้ ปีทาโกรัสนะฮะเพราะว่าชีวิตมันจะง่าย ข้างบนเป็น3 4ผมบอกฉันให้นี่เป็น x ตรงนี้เนี่ยฉันให้เป็น x ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ข้างล่างตรงนี้เป็น3 4ด้วยนะฮะตึ๊บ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 โอเคป่ะ เขียนไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโอเคนะฮะ51ลบตรงนี้นะมันคือ51ลบ x แล้วก็ลบ34จริงไหม ได้ไหมครับ54ลบ x ลบ34ซึ่งมันตัวนี้มันจะได้17นะครับลบกับ x อ่ะเราได้แล้วนะตอนนี้มันคือ17ลบ x นี่คือที่มาที่ไป เห็นไหมโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ปุ๊บเราก็จะได้แล้วนะ34เอาไปใช้ละ54เอาไปใช้ละ เราก็มาปีทาโกรัสครับดูสามเหลี่ยมรูปนี้ครับตึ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 บเราจะได้ว่าไงครับ8กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2บวก h กำลัง2นี่รูปที่1นะครับ รูปที่2ก็ปีทาโกรัสเหมือนเดิมครับขอเปลี่ยนสีนะครับใช้สีม่วงนะ ปีทาโกรัสสีม่วงนะฮะสีม่วงนะโอ้ย นี่แหละเวลาทำโจทย์แล้วมันช้าเพราะทำไมมัวแต่เลือกสีนะฮะถ้าทำเนี่ยไฮไลท์ด้วยไฮไลท์ ก็เป็นเท่าไหร่จ๊ะ 15กำลัง2นะฮะเท่ากับอะไรครับ17ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็บวก h กำลัง2โอเคครับเป็นสมการที่2ตึงตึงตึงโอเคไหม ข้อนี้ปุ๊บคุณก็จับนะ จะแก้สมการไงก็ได้ข้อนี้ h 2ตัวมันเท่ากันนะ ผมก็เลยจับใหม่นะพลึบพลึบพลึบกลายเป็นอะไรครับข้อนี้ขอย้ายสีแดงขึ้นไปข้างบนเป็น h กำลัง2เท่ากับ8กำลัง2ลบ x กำลัง2ขอสีฟ้าด้านล่างนะฮะเป็น h กำลัง2เท่ากับ15กำลัง2ลบด้วย17ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2ได้นะ เอา2ตัวมาเท่ากันนะฮะ กลายเป็น8กำลัง2ลบ x กำลัง2เท่ากับ15กำลัง2ลบกับ17ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2ข้อนี้คุณจะใช้ผลต่างกำลัง2ก็ได้นะคิดเลขนะครับ หรือคุณจะคิดตรงๆก็ได้ขอคิดตรงๆนะตรงนี้64ลบ x กำลัง2เท่ากับ15 15 2 2 5ได้ไหม ลบกับ17กำลัง2อันนี้พี่ช่วยผมหน่อย17กำลัง2ต้องท่องได้นะครับมันคือ289ลบกับ2หน้าหลังนะ โอเคป่ะก็34นะฮะโอเคนะฮะ x แล้วก็บวกด้วย x กำลัง2กระแทกลบเข้าไปนะฮะเป็น2 5 2 2 5ลบ289บวก 34x ลบ x กำลัง2อันนี้เป็น64ลบ x กำลัง2ข้อนี้ก็ทำการ ux ตัด x ลบ x เนี่ยย้ายมา ก้อนนี้เราจะได้ 34x นะฮะย้ายข้างไปนะฮะ โอเคนะฮะ ย้ายไปหมดนะฮะเป็น64ลบ2 2 5บวกด้วย289ทันป่ะย้ายไปให้หมด ขออนุญาตที่หมดนะครับเติมตรงนี้ เราจะได้ 34x เท่ากับ ตรงนี้ลบกันก่อนนะตึ๊บเหลือ64นะฮะกลายเป็น64นะฮะบวกกับ64นะฮะได้เป็น 34x นะครับเท่ากับ128 x เดียวเท่ากับ128ส่วนด้วย34โอเคนะลายมือไปแล้วนะยิ่งเขียนเร็วยิ่งไปนะฮะ เป็น128ส่วนด้วย34เอาแม่2ตัดก่อนนะได้64ส่วนด้วย17ครับ ตัดลงมา17ไม่ลงนะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28ไม่ลงนะ อ่ะก็ติดไว้เลยนะมันไม่ลงก็ติดไว้ โอเคไหมครับ อ่ะเคลียร์ ต่อมาปั๊บเราได้ x นะ เราอยากได้ h นะพี่ต้องไปทำ h ต่อนะครับอ่ะก็มาเลือกนะฮะ ก็เลือกสมการที่มัน หน้าตาน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะก็เลือกสมการที่1นะฮะโอเคไหมชัดนี้นะฮะ อย่าไปเลือก2นะมันผลเลขมันเยอะหรือเลือก2ง่ายกว่าวะ17 17อ่ะพอกันนะ โอเคนะฮะ h กำลัง2เท่ากับ8กำลัง2นะฮะลบด้วย x กำลัง2คือ64ส่วนด้วย17ทั้งหมดยกกำลัง2ก้อนนี้ขออนุญาตนะฮะ h กำลัง2นะฮะ8 8ได้64นะฮะลบกับ64กำลัง2ส่วนด้วย17กำลัง2โอเคไหม โอ้โห17กำลัง2เลขมันเยอะ ไม่ต้องเดี๋ยวมันถอดรูทเดี๋ยวมันถอดรูทอย่าเพิ่งคิดเลข มันถอดรูทได้นะฮะ มันติดไว้ก่อนนะ h กำลัง2ของเราเท่ากับ64คูณด้วย17กำลัง2ลบกับ64กำลัง2นะฮะแล้วหารด้วย17กำลัง2นะครับ เคลียร์ไหม แล้วก็ถอดรูทซ้ายขวา เคลียร์ไหมคุณจะได้ h เฉยๆก้อนนี้64ดึงมานะดึง64มากลายเป็น17 17เมื่อกี้เพิ่งคิดมา289โอเคป่ะ ลบกับ64ดึงมาตัวหนึ่งก็เหลือตัวเดียวนะข้างในแล้วก็ติดรูทครับ ทำไมกล้าทำแบบนี้ครับเพราะ64เนี่ยมันถอดรูทลงตัว เคลียร์นะครับก็เหลือ17กำลัง2ได้ h เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้างบนนะฮะจะเหลือเอา289ลบ64เหลือ225โอเคนะฮะกลายเป็น64คูณด้วย225หารด้วย17เอ้ยคนคิดเลขนี่โจทย์ข้อนี้ถือว่าเก่งทีเดียว ถอดรูทนะได้ h นะได้8นะฮะคูณด้วย15นะฮะ ส่วนด้วย17นะครับถอดรูทมานะฮะตุบๆ ติดเลขไว้เลยเพราะเดี๋ยวเอา h ไปใช้นะขี้เกียจคิดเลขนะโอเคไหม สรุปก้อนนี้นะฮะติดเลขไปนะฮะเป็น1ส่วน2นะฮะคูณด้วย ตึด65นะไอ้80เท่าไหร่วะ85โอ้ตายละ คูณด้วยเลขนี้คือเลขอะไรครับ8คูณด้วย15ส่วน17นะฮะ เป็น8คูณด้วย15แล้วก็ส่วนด้วย17โอเคป่ะ แน่นอนครับ มันต้องตัดได้ครับ17 1 17โอเคป่ะมันต้องควรจะตัดได้นะฮะ17ตัวนี้ได้5จริงไหม ได้5เขียนนะครับ ก็เอา5คูณ8 40นะครับได้1ส่วน2นะฮะคูณด้วย40นะฮะแล้วคูณด้วย15โอเคไหม อันนี้ก็ตัดเหลือ20นะฮะ ก็เหลือ300นะครับโอเคนะซึ่งตรงเนี้ยเราเป็นครึ่งเดียวนะ ทั้งก้อนเนี่ย300นะแค่ครึ่งเดียวนะถ้าทั้งหมดก็เลยตอบ600ครับ เข้าใจปะ พื้นที่รวมนะฮะระวังดีๆนะใครได้300ตอบเนี่ยพื้นที่รวมเท่ากับ2คูณด้วย300ครับ ตอบ600นะจ๊ะตอบ600นะจ๊ะ ตอบ600นะครับผมโอเคนะฮะเราตอบ600นะข้อนี้ข้อ7ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ยากไหมก็พอสมควรนะครับแต่ว่าหลักการเหมือนเดิมค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป โอเคนะครับ